เดี๋ยวเรามาดูอีกแง่มุมหนึ่ง ของชีวิตกันบ้างดีกว่า ต้องบอกว่าน้องคนนี้เป็นคนที่เอาจริงเอาจังกับชีวิตมาก เอาจริงเอาจังซะน่ากลัวตลอดชีวิตนะครับที่เขาทำ มาหากินมาเนี่ยนะครับเป็นธุรกิจสีเทาๆมาโดยตลอดทำแล้วประสบความสำเร็จดีมีบ้านมีรถ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาบอกว่า ไม่ชอบเลย คือมันต้องคอยหนีตำรวจวันนี้ฮะบอกเลยว่าอยากจะมาค้นหาความมั่นคงของชีวิตแล้ว อยากจะเข้ามาสู่โลกสีขาวเหมือนคนอื่นเขาบ้างแล้วก็เลยเปิดใจลองมาศึกษาโปรเจกต์นี้ดูแล้วก็ต้องบอกเลยครับว่าทำได้เกินความคาดหมายเหลือเกินสำหรับผู้ชายคนนี้ ทุกท่านครับถ้าพร้อมแล้วที่จะรับฟังอีกมุมหนึ่งของชีวิตนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณป๋องเด็กนรก
ผมพูดกับลูกว่า พ่อสัญญาพ่อจะเอาทุกอย่างกลับมาให้ได้ คุณจะเป็นในสิ่งที่คุณคิดและคุณจะได้ในสิ่งที่คุณลงมือทำนะครับ พอผมสมัครนะครับผมก็มาเข้างานแบบพวกท่านเนี่ยแหละครับพอผมมาเข้างานเนี่ยผมมั่นใจในธุรกิจมากขึ้นผมเจอคนที่ประสบความสำเร็จมากขึ้น ผมก็ลงมือด้วยทำด้วยความมั่นใจ นะครับ ภายใน1 เดือนแรกเนี่ยผมปิดไปทั้งหมด14 คนนะครับผมมีค่าแนะนำสมาชิกเนี่ยประมาณร่วม 70,000 กว่าบาทแล้วก็พิชิตโปรโมชั่น 150,000 นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็ทำธุรกิจด้วยความเชื่อเวลามีปัญหาผมหาความเชื่อตลอดผมมาเจอไมเคิลตอนนั้นผมไม่รู้ว่าจะต้องสปอนเซอร์ไปถึงเมื่อไหร่นะครับผมมาเจอไมเคิลนะครับพูดบนเวทีว่าเขามี1 cycle 1 cycle 1 cycle ตั้งหลายเดือนนะครับตอนนั้นผมมี3 cycle ถามว่าผมเห็นอะไรผมเห็นอะไร3 cycle นั้นนะครับ ผมเห็นอิสรภาพทางการเงินและเวลาที่ผมตามหามาทั้งชีวิตกับธุรกิจนี้นะครับ และผมก็มั่นใจนะครับว่า3 cycle ของผมวันนั้นนะครับวันนี้มันเป็น10 cycle แล้ว และอีกไม่นานนี้นะครับผมเชื่อมั่นอย่างแรงนะครับว่าผมจะมี200 cycle ผมจะมีรายได้หลักแสนจากธุรกิจนี้ แล้วผม มั่นใจเต็ม 100% นะครับว่า ผมจะมี1,000 รอบผมจะมีรายได้ไม่ต่ำกว่า3 ล้านบาทต่อเดือนจากธุรกิจนี้ครับ ผลลัพธ์จากธุรกิจนี้นะครับผมก็ลงมือทำต่อเนื่องนะครับผมก็ติดทริปเมดิเตอร์เรเนียนนะครับภายใน1 เดือนแรกที่เก็บคะแนนนะครับผมติดทริป2ที่นั่งนะครับแล้วก็พาแฟนนะครับไป sweet with view บนเรือแน่นอนนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมจะฝากนะครับคือคนทุกคนนะครับ คนที่ประสบกับความสำเร็จเนี่ยกับคนที่ล้มเหลวเนี่ยจริงๆแล้วเขาไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันมากมาย สิ่งที่แตกต่างก็คือความคิด คนที่ล้มเหลวเนี่ยเขาจะหาข้อจำกัดต่างๆหรือว่าเหตุผลต่างๆมาถ่วงความเจริญเขา แต่คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ย เขาจะหาความเชื่อ เขาจะหาต้นแบบ นะครับและเขาจะมีเป้าหมายเพื่อจะเป็นเข็มทิศไปสู่จุดหมายนั้น นะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านอยากจะประสบความสำเร็จหรือไม่ครับ ดังๆครับอยากไม่อยาก คุณจะเป็นในสิ่งที่คุณคิดและคุณจะได้ในสิ่งที่คุณลงมือทำขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จครับ